สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวพะยูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ แค่จะพาเพื่อนๆมาดูหัวขมิ้นของเรานะคะ ว่าจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะคะ ซึ่งหัวขมิ้นเนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่มาจาก อำเภอบ้านตาขุนนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งที่ปลูกขมิ้นที่ดีที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่ามีดินที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหัวขมิ้นของเราจะสวยขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ หน้าดินของเรานะคะที่อยู่ในถุงเนี่ย ที่เราปลูกขมิ้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งกระดูกไก่ มีทั้งก้างปลาเปลือกหอยนะคะ เพราะว่าเรานำเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่เหลือในแต่ละวันนะคะ จะมาเท ลงในถุงนี้เลยนะคะ เพื่อให้ มันย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ จะสังเกตง่ายๆว่าขมิ้นของเราเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะสวยขนาดไหน
หัวขมิ้นทะลุออกมาจาก ถุงเลยนะคะ โอ้โห เป็นขมิ้นที่ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ ปลูกเองแบบธรรมชาติค่ะ
รากขมิ้นก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้ดินเนี่ยเกาะแน่นเลยอะค่ะ ต้อง เนี่ยค่ะ ต้องทุบแรงๆอะค่ะ ดินถึงจะหลุดออกนะคะ
รากเขาเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยดินก็เลยเกาะนะคะ แกะยากนิดหนึ่ง
นี่ต้องใช้บทโหดแบบบทตบจูบเลยนะคะเนี่ย กอดรัดฟัดเหวี่ยงเลยค่ะ ดินออกหมดเลย รากแน่นมากเลยค่ะ รากแทบจะเยอะกว่าหัวแล้วนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ สวยมากเลย แล้วก็เยอะด้วยนะคะ เราก็ ปลูกเอาไว้เพื่อเก็บไว้ ทำเครื่องแกงนะคะ เยอะเลยค่ะ รอบนี้ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันก่อนนะคะ
สำหรับวิธีการปลูกขมิ้นนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนอะไรนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ใช้ทุนน้อยนะคะ ทุนเนี่ยก็คือมีแค่ซื้อถุงแค่นั้นนะคะ หรือไม่ก็กระถางนะคะ สำหรับคนที่จะนำไปขายนะคะ ก็ถือว่ารายได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่า ทุกบ้านทุกหลังจะต้องกินขมิ้นชันค่ะ แล้วก็แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ แนะนำปลูกในถุงหรือในกระถางนะคะ ถ้าปลูกในดินเนี่ย เวลาเราจะเอาขึ้นมาใช้เพื่อกินเนี่ยนะคะ มันจะค่อนข้างขุดยากหน่อย แต่ถ้าเราปลูกในถุงเนี่ยคือสบายเลยค่ะ เวลาเราจะกินก็คือเทถุงเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้เลยค่ะ
เพื่อนๆหลายๆคนก็คงรู้ แล้วนะคะว่าสรรพคุณของขมิ้นชันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ช่วย บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องนะคะ ช่วยย่อยอาหาร เหมาะสำหรับคนที่ เป็นโรคกระเพาะนะคะ มันจะช่วยในการสมานแผลโรคกระเพาะด้วยค่ะ บางคนเขาก็ตากให้แห้งนะคะ แล้วก็ไปบดผงใส่แคปซูล กินเพื่อรักษาโรคกระเพาะ แต่สำหรับบางคนเขาก็ กินแบบสดๆนะคะ โดยการตำแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ซดน้ำ มีประโยชน์มากมายค่ะ โดยเฉพาะขมิ้นชันนี่แหละค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้1ตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะ ตรงหัวขมิ้นตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีสรรพคุณล้นเหลือนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงหัวมัน หัวใหญ่ๆมันเลยอะค่ะ เยอะมาก
สำหรับวิธีการเก็บรักษาของเรานะคะ เพื่อให้ขมิ้นเนี่ยสามารถเก็บไว้กินได้นานๆนะคะ วิธีของเราก็คือล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ ซับให้แห้งนะคะ หรือไม่ก็ตากแดดให้แห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระดาษนะคะมาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ หรือกระดาษเหลือใช้อะไรก็ได้ ห่อแล้วก็เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ในช่องผักอะค่ะ ก็จะเก็บไว้ได้นาน หรือสำหรับบางคนที่ไม่เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นก็ตั้งไว้ในที่โล่งๆด้านนอกได้เลยค่ะ ใส่ไว้ในตะกร้าหรือว่าอะไรก็ได้ สามารถตั้งไว้ที่โล่งๆได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ครัวพะยูนของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ ได้ลองปลูกผักกินเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองปลูกผักกินเองดูสักครั้งหนึ่งเพื่อนๆก็จะรู้สึกได้ว่าการที่เราปลูกกินเองเนี่ยมันดีนะ เพราะว่ามันอย่างน้อยๆก็ปลอดจากสารพิษสารเคมีค่ะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ วันนี้ครัวพะยูนก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ